หายไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะ อะไรเอ๋สวัสดีครับลูกครับโอ้สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะโอ้ตุ๊กตาเป็ดมารับไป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  อะไรนะไม่เด็กนะไม่เด็กนะ ไปลูกไป นั่นไม่ใช่ไปแย่งกันอีกแล้วบอ ไม่ใช่แย่งกันอีกแล้วบอเอาตุ้หมูไปไหนล่ะ หยังล่ะมัน โอ้ตาไปข้างหลังบ้านเหรอจังสวัสดีค่ะอะตึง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 ตึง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  เกาอ่านใช้ไปด้วยเออไปด้วยไปด้วยไปไปไป เอาไปไปไปโอ้ยแต่จะเอาเป็ดไปใส่บัดนี้เอาเป็ดไปไหนลูกหนูจะเอาเป็ดไปไหน ฮะ เอาเป็ดไปไหน มานี่มา เอากลับมาด้วยนะ ดิกกี้ ดิกกี้คนสวยสวัสดีค่ะโอ้ย โอ้ย โอ้ อะไม่ไปเหรอฝนมันหยดใช่ป่ะ ฝนมันหยดใช่ป่ะ ฮะ ฮะเอา ตู้หมูมันเอาเป็ดไปทิ้งไว้มันไปชิงกระช่องหรือเปล่า ตู้หมู เอาเป็ดมาด้วยนะลูกเอาเป็ดกลับบ้านด้วยเอาเป็ดกลับบ้านด้วยเออเดี๋ยวมันเปียกฝนนะ โอ้คือหูคว่ำแต่ว่า เอาเป็ดไปก็เอาเป็ดกลับ หวงคักหวงแน่เนาะเอาไปใส่ก็เอาไปน้ำเนาะ เงี้ยวก็ต้องเอาไปโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจะซื้อตัวใหญ่ๆมาให้นะ <laughs> ตัวใหญ่มันคาบลำบากใช่ไหมอ้วนฮะ ฮะ เออ โอ้อารักขาเนาะสูเนาะ อารักขาเนาะ จุหมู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  อืม อะไร ไม่จะเป็นเอาโซ่เนาะหมูนั่นโอ้หมานั่นโอ้บแมนโอ้เป็ดนั่น เอาเอาเอาเริ่มชุ่มนุ่มอีกแล้วเริ่มชุ่มนุ่มอีกแล้ว มาหาตีหัวหมูเด้ออุ้ย ใครเราไปนอนเร็วแท้ เอาไปเก็บไว้ก่อนหน่อยเป็ดนั่นโอ้ย โอ้ย น้องมันถามตาอยู่นั่น อืม เอาไปไหนโอ้ยขึ้นนำกดแม่แต่ว่า แม่จะเข้าห้องน้ำโอ้ย เข้าห้องน้ำก็น้ำก้นบาดนี่โอ้ยเนาะอือไปให้เขามีความสุขแน่จักมือนึงอะสู สีย่างน้ำก้นทุกปีเก่าหลายเถาะอืม อืมนั่งกับยาย นะ จุหมู นอนกระดิกหางตุ้มูตุ้มู เอา กักขังตัวเองอีกแล้วไม่มีใครกักขังกักขังตัวเอง <laughs> นี่ก็กักขังเจ้าของนะขั้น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 นะเนี่ย เออเอาว่างลงในเป็ดนั่นเออ ให้เป็ดมันได้หายใจนะลูก <laughs> ไปใส่ก็เอามันไปนำมันละบ่ได้หายใจ <laughs> เนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนเออสวัสดีค่ะโอ้ยบอกให้สวัสดีค่ะก็เว้าเอาตัวนี้อ่ะสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีสวัสดีมือได้โอเคเอ้ยตุ๊กตาเป็ดนั่นเอาไปใส่ก็เอาไปนำเนาะแม่นบ่เอาไปนำบ่ลูก ลามักตุ๊กตาเป็ดแห้งบ่ฮะ มักแห้งบ่ มักแห้งได้บ่โอ้มักแห้งเอ้ยขอขอขอโอ้ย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  อืม